ครับ ก็ชีวิตประจำวันนะ ก็คือไปส่งลูกแล้วก็ออกกำลังกายนะครับ นี่ผมก็เพิ่งเดินเสร็จนะครับ แล้วก็เดี๋ยวสักสายๆนะ ก็จะไป เช็คนะฮะ เช็คตัว หุ้นต่างๆนะครับ ที่ผมลงทุนเอาไว้ว่าเป็นยังไง ก็ล่าสุดก็จะมีโรงงานยางใช่ไหมนะครับ ไฟไหม้ นะ แต่ผมก็ดูแล้วก็ไม่น่ามีอะไรนะครับผมพยายามเช็คข่าวอย่างละเอียดละนะ ก็เรียกว่ายังไงเขาก็ต้องทำธุรกิจของเขาต่อนั่นแหละเนาะ แล้วก็ถ้าภาษีออกมาดีก็น่าจะเป็นผลดีด้วยซ้ำนะ นะครับ แล้วก็ยางที่ไหม้ไปก็เขาก็มีประกันนะ ซึ่งเขาประกันไว้ในราคายางที่ต้องไปเช็คดู ถ้าเป็นราคายางที่สูงกว่าปัจจุบันเขาก็ อาจจะดีนะ อาจจะนะผมว่าไม่ นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยววันนี้ผมอาจจะต้องออกไปทำธุระข้างนอกนิดหน่อยนะครับ ก็ คงวันนี้ขอเท่านี้นะ ก็ผมไม่แน่ใจว่ารายงานชีวิตประจำวันแบบนี้ เพื่อนๆชอบไหมนะครับ ถ้าชอบก็ ลอง คอมเมนต์มานะครับ ชีวิตของชายวัย 50 นะ ผมจะได้รู้ว่าผมทำคลิปแบบนี้โอเคไหมนะครับ แค่นี้สวัสดีครับ